เอาละครับไมเทส
เอชนว่ะ
ก็มาใกล้กับเฮ้ยถามจริงๆเถอะเจม
โอ้เรียบปะเนี่ย
แล้วรับมาแล้วเขาเคมาส่วนไปลูเซียดึงฉากหลบมาก่อนแล้วเขาชนเข้ามาไฟใหญ่ผมบอกเลยไฟใหญ่มาแล้วธนวัฒน์โดนน็อกมาแล้วเจมส์เก็บธนวัฒน์เทียนออกจากเกมไปเลยครับ
เคมายว่ะ เอ้า
โอ้โหโดนน็อกคืนหนึ่งว่ะโอ้โห
และจูโน่ดับเบิลน็อกเจมส์กับเจเยอร์สองพี่น้องไป
โอ้โห
โอ้ยพี่โฟก
แล้วจูโน่เก็บเจมส์ออกจากเกมไปคอสมาจูโน่นอน drop shot ลงมาแล้วดูเจกุลอบไปแล้วจูโน่ได้แล้วดักแมนไปเก็บเจเยอร์จากเกมไปไฟใหญ่เจกุลอบเหลือคนเดียวโชคดีที่แถวเราเหลือสามคนนะแล้วเดินมาเจ้าที่ดักแมนเฮดช็อตเจกุลอบออกจากเกมไปทันที
โอ้ยจับ จับอีกข้าง
ผมบอกเลยว่าชนกันแบบดับ
จับอี จับอีวิ่งแบบ
ไม่
เครื่องชนเลยนะเมื่อกี้นะ
ไม่มีตัวเองแล้วอะวิ่งใส่แล้วอะ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ไม่คือเมื่อกี้พี่บีเขาวิ่งออกขวามาใช่ไหมเมื่อกี้
กู
ใช่ใช่วิ่งออกมาวิ่ง
โอ้
เออเขาเขา
ออกมาเลย
เอ ดับเบิลยู สุดไปหน่อยวะ
ไม่แล้วกูมีสามคนก็รีบทีมเกิน
ใช่ โอ้ไม่ไรครับไม่ไรไม่ไร
แล้วเมื่อกี้มันมีเพื่อนซับพี่บีปะ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยวิ่งใส่คนเดียวเลย
ไม่มีเลย ไม่มีใครช่วยได้เลย
รีวิวค้างเลย
เอาจริงนะเว้ยไอ้ภู
อีกหนึ่งเหลืองฮะตาม
เฮ้ย
ฮะ
มาและคิวคอนเฟิร์มนั่นเองเอง
ถ้ากูเป็นถ้ากูเป็นพี่อาร์นะกู
คิมสิ
เอง
กูจะเปิดแมปให้มิดดูเว้ย
วะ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 มาฮะไต่มาเรื่อยๆ
ยังไงทีมกูต้องได้ไปก่อนนะถ้ากูเป็นเจ้าของอะ
ไต่มาเรื่อยๆเอ็
ไม่
หยอก
กซ์เซีย
ได้เลย
หยอกหยอก
รอรับคิมสิวะขับรถเข้ามา
หยอกหยอก ใครเขาโทรมาวะ
แล้วยิงมาตกรถหนึ่งมาแล้วซ้ำทันทีหรือเปล่าเอ็กซ์เซียยังไม่หวังซ้ำเจออีกคันหนึ่งก่อนแล้วด้าน
นี่ไง
โอ้โห
ซ้ายมาจังหวะนี้ดักแมนไปน้องเอ็กซ์มาได้แล้วคนที่รับเอ็กซ์เซีย
ฟังไว้เลยครับ
อุ้ย
ดักแมนเก็บไม่ได้จูโน่น็อกโคพิล่าไปแล้วจังหวะนี้มา
เขาบวกกันเดือดจังวะตรงนี้
double kill หรือเปล่าของจูริโอครับแล้ววันรับไปเก็บเอ็กซ์เซียไปดักแมนไม่ได้คิมสิวะ
เอาละครับตอนนี้เหลือวารักคนเดียวครับ
คือมิดอะโดนชนบ้านตลอดเลยได้มาเจ็ดคิวแล้วโดนเขาชนอย่างเดียว
เออ ตัวโจรได้มาเลย
ไอ้สัตว์เออโดนชนโดนชนไม่พัก
โอ้โอ้เฮ้ย
เฮ้ยรถถอยหลังอย่างสปีดเก้าตรงนี้
โอ้โหอย่างแรงครับไม่รู้นี่น้ำมันเกียร์พังไปแล้ว
ว่าหลักจะรอดหรอไม่ยิงยางเหรอครับพี่เป็ดพี่เป็ดไม่ยิงยางเหรอฮะพี่เป็ดอ๋อไม่เห็น
น่าถ่ายน้ำมันเกียร์มาเร็วขนาดนี้แล้วดูยิง follow ไปดักแมน
Microphone activated.
ยางไหนวะยางที่อยู่ในกล้องเลยนะ
follow ไป follow ไปแล้วก็
ยางมักกี้เออ
ขับ
อ๋อ
เนินต่ำนอกวงไปแล้ว
สเปรย์ล่วงแน่เลยวะ
วงนี้ไม่เจ็บมากอะ
ดุดันนะตรงนี้แล้วโอ้โหวงมันก็แรงด้วยฮะสำหรับไปที่
รอดปะวะมึงวะ
คิวหนึ่งสวยเลยแปด
วาลักบอกว่าใจเย็น
เอเออาร์จิกหัวเม็ดเดียว
ไม่น่ารอด
ขอเล่น
ไม่
บินอ่ะเนี่ย
อีกสักหน่อยขอเล่นอีกสักหน่อย
น่ารอดน่าตาย
พี่โฟกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จูริโอบอกขาดอีกนัดเดียวขาดอีกนัดเดียวแล้ว
โหพี่โฟกแม่ง
ตายว่ะ
ไปแบบนี้วาลัก
จะได้อยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
มีแค่แบนเดดซะด้วยนะฮะตรงนี้
วาหลัก
มีมี first aid ฮะแต่ไม่ทันมันเลยต้อง
ไป แล้วครับ
bandage ขึ้นมาก่อนแล้วก็
โอ้เสียดายว่ะคิวไม่ได้ครับ
first aid นะครับแต่ไม่รอดฮะคิวคอนเฟิร์มจบไปแล้วครับ
ตอนมิดแชมมิดมิดจ่อไอ้คนภูท็อปสองอะ
และมันเทสมีเจ็ดแต้มคิวไปแล้วแต่ว่าเหลือแค่สองคนแล้วต้องเคาะ
อืม
จ่อเลยอะใกล้จ่อ
มาจูโน่ไกลๆเจ็บเหมือนกันจูโน่ต้องถอยมา
ด้านล่างนี่มีโอ้โหสองทีมโนชะตรงนี้จะเปลี่ยนปืนจังหวะเปลี่ยน
Microphone activated.
อะไรนะโฟก
โอ้อดได้คิวเลยจังหวะเป็นปืน
อะไรนะ เอาเลยบอลชอนก็ได้บอลชอนก็ได้ไป
เอาว่ะจ๊อบแจ๊บว่ะ
บอลชอนเลยบอลชอนเลย บอลชอนเลยบอลชอนเลย เอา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 ปีกเดี๋ยวเอาปีก
ตุ่ม
เอาเข้าสวยล่ะ
ตุ่ม
เข้าญี่ปุ่นน่ะ
โหสบายว่ะชาร์เปอร์
ชิวๆอย่างเงี้ยรอรับเพล
Microphone muted. Microphone activated.
สบายเลย
มุดต่อ
สบายว่ะ
สู้เบลโม่อ่ะ
เอาแค่นั้นแหละโอเคแล้วแหละ
เออเอ้ย
เบลโม่เขาเกินสี่คิว
Microphone microphone activated.
เทีเป็น
เฉียบ
headshot น็อกไปหนึ่งแล้ว
Microphone muted.
บอลชอน
จะเป็นไปน็อกอีกเหมือนกันเบอร์มูลบอกผมก็ต้องตีเข้าเหมือนกันแล้วมอสเทไปน็อกไอ้กามาพิเทไปน็อกคูซ่ามาทะลุย
Eaddy ไม่เคยอยู่บียอนครับไม่เคยไม่เคย
Microphone activated.
เคกี้บีบีแล้วมอสเทไปน็อกจัสโมเมนต์แล้ววงฟ้ามาทุกอย่างจบ
โอ้
ช็อตอย่างงี้แม่งเหงาชิบหายเลย
เรียบร้อยครับเพิ่มมูจบอันดับแปดครับ
เออ
มันแบบอยู่ในวง
ผมตอนนี้
แต่ได้
ฟ้า
หยุดอยู่ที่สองร้อยสามสิบเอ็ดแต้ม
จะเข้าวงดีหรือกูหรือกูจะยิงแม่งให้
เฮลิคอปเตอร์ก็มาแจม
เฮลิคอปเตอร์บินลงมาจบ
ตายกับกูดี
ใช่แล้วมาภาพต่อมาเอสซีเอ
ถ้าเกิดยิงถ้าเกิดวิ่ง
เอาว่ะ
น็อกเบลมอสเซนบูลเซก้าไป
เข้าวงแล้วไปยิงมันอาจจะรอดอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ตรงไหนมาดีต่อเรื่องกู
เรียบร้อยซาซิได้แต้มจากบิลีฟ เอฟ ดับเบิลยู จบอันดับเจ็ด
โอ้โห
ตัวไหน
ดู
แล้ว
ที่มัน
ฮะท่านผู้ชม
ไฟของอาริแคทนะบอสเคนไปโดยเฮลิคอปเตอร์ฮะ
มาดีจัดวะเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยชาร์เปอร์ว่ะ
เอ้ยอาริแคทอีสปอร์ตเอสท่านผู้ชมฮะ
โห มิดมิดแชมป์
ชาร์
กลายไปที่
ว่ะไอ้เหี้ย
เปอร์
นี่คือ
ฮะ
แชมป์เหรอ
เอ้าฮะคืออะไร
ฮะป้าฮะก็ฮะเฉย
ฮะฮะคืออะไร
ครับตอนนี้คริปโตไน
ก็หมายถึงว่ามีมีมีเขาเดินถ่ายเยอะไงแบบได้ถ่ายเยอะเลยเก็บหมดนะ
นี้
เอ้ยมาแล้ว
โอ้แล้วคิว อาร์โค้ดมาแล้วฮะตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
สแกนกันก่อนนะฮะตอนนี้รออะไร
ถูกต้องฮะ
<laughs> มาท้ายเกมแล้วตอนนี้นะ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
ดูครับ
ชาเปอร์หน้ากระดานอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม
ว่าไงนะ บอลชอน
ไม่มันหมุนนานจังวะ
ครับ มาดูกันตีน้อย
ใช่รถฮอตถูกต้อง
ตีน้อยนี่หน้าปะทะหน้าแล้วนะท่านผู้ชมนะผมบอกก่อนแล้วยิงพีไฟเข้าไปศพฮะ
พอพอพอ กินไม่เยอะหรอก ฮะเออปีกปีกปีก
อือหือ
Microphone microphone activated.
ตีน้อยบอกรีเฟกผมไวโทษที
แต่ตีแม่งคงแบบว่าเอาคนหนึ่งทิ้งดูมิดไว้นะเว้ยเดี๋ยวเผื่อมิดมันขึ้นอะไรเงี้ย
ยาวๆ กระท่อมน้อย คือ
ต่างคนต่างมีคนทิ้งดูมิดไว้
โอ้ยโดนแล้วว่ะตีน้อย
อยากรู้พี่ได้เยอะๆพี่เขาแลกกันยังไงสแกนยังก็
ครับแล้วคลิปตัวไหนเดินฉากเข้ามาตีน้อยน็อกอยู่เบลมอสต้องมาช่วยนะครับแล้วดูครับบอสเคนยังดึง
มาปุ๊บก็สแกนเลยครับผม
จังหวะไว้อยู่
Microphone muted.
บอสเคน
เอลวีร้อยสามกับเก้าสิบห้าต่างไงมีข้อดีข้อเสียยังไงเหรอครับ
ตั้งค่ายกลไว้ท่านผู้ชมเว้ยแล้วดูครับบอสเคน
เก้าสิบห้าข้อดีคือมันมันแคบไงมันแคบเสร็จมันก็มองชัดส่วนร้อยสามมันก็กว้างแต่มันก็
ตั้งจังหวะไว้ บอสเคน ขยับมา
ชาร์เปอร์ว่ะ
บอสเคน
มุมมองมันก็สั้นลง
ชาร์เปอร์กับอาริแคทว่ะ
นิดนึง
คือตอนนี้ถ้าแคทมีคริปโตไนท์เข้ามาช่วยเนี่
ก็แล้วแต่คนชอบแล้วมั้งครับผมไม่ชอบ
Microphone activated.
ยชาร์เปอร์จะลำบาก
เรียนมากรุงเทพใช่ครับพี่
Microphone muted. Microphone activated.
โอ้โหแล้วมาเปิดจุดแบบนี้ก็เรียบร้อยเบลมอสยิงจากระยะไกล
เรียบร้อย
headshot เข้าไปที่บอทเคนครับ
บอสเคนบอกโอ้โห วางให้กดตั้งนานมันเดินมายิง
แกโซนกันซะแบบ โซนเยอะไปอ่ะ
โดนอ้วกอ่ะ
เออมันโซนแบบบ้าเกินอ่ะ โซนบ้าเกิน โซนโอแต่โอแตนเลยอ่ะ
ได้หนีก่อนนะเจอชาร์เปอร์เนี่ย
ครับ
ดูครับเบลมอสคือทุกคนก็เล่นถูกต้องตามตำราคือรอวง
ดูครับ อืม ใช่ฮะ
รอวงฟ้านะฮะ
เฮ้ย สุดยอดเลยวะเปลี่ยนจูจูมาลงทะเลทราย
แล้วก็รอ
ทะเลทราย
แมปของเขาจริงๆโฟกซาฮาร่า
เอาพื้นที่เข้าไปอยู่ตรงขอบเขาฮะ
สุดจัด
แต่ไมเทสได้ยิงฟรีเลยครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่แบบ
ก่อนเมื่อไหร่จะกินพี เอสโฟร์ จะเข้าวะเนี่ยผมรอนานน่าจะอาทิตย์หน้าวะ
เนี่ยมันเป็นพื้นที่เหมือนโรงละครนะท่านผู้ชมมันเป็นแรมขึ้น
ครับผม
สกิน
ไปหมด
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรียกเขาเรียกโฟกทะเลทรายดีกว่าวะ
จี ที เอสโฟร์
เออ
โฟกทะเลทราย
ไม่ก็เรียกโฟมิราม่าดีกว่า
นี่ เออ โฟกทะเลทราย
มิราม่าโดนกูร้อนแน่
ครับผม ล่าสุดก็คาบ้านไปนะฮะ
ไปถึงชนะครับบ้าน
แพ้คาบ้าน ด่าใครลี่
เอาละฮะตรงนี้
ด่าใครลี่
แหมมีคนทนไม่ไหวนะฮะ
ครับผมซิกแซกฮะ
ชาร์เปอร์ครับ
ทำไมกูดู แข่งแล้วกูอยากแข่งบ้าง
Microphone microphone activated.
คงมีมาตรฐานที่
วะไอ้สัตว์เอ้ยขอเล่น
พี่โฟกสิบนาทีเหรอสิบนาทีนุ่น
เอ้ย
และโดนซัด
ทำไมของเวียดนาม
ยัง
เข้ามาจาก
อ่ะ
เกิล
ดักแมนครับบาราโคด้าบอกหลบก่อน
คนคนที่ได้ตั๋วไปแล้วสามารถเล่นโอเพนได้วะ
คืออึดอัดเหมือนกัน
ไม่เข้าใจ
ครับ
คือตอนนี้ทุกคนเล่นตามตำราหมดเลยนะท่านผู้ชม
ทำไมของกูเล่นไม่ได้อะ
อืม
จะมีแค่เอเมเทสดูจะลำบากที่สุด
ทำไมวะ
อะไรเรียกเอา
กูต้องการ
นะฮะแล้ววงฟ้ามาแล้ว
ตังค์เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไงเล่นเอาตังค์เล่นเอา achievement ทำไมกูเล่นไม่ได้กูต้องเล่นเอา achievement บ้างดิ
และไฮกาวบนหัวเขาเนี่ยผมบอกเลยนะฮะ เปรียบเสมือนเราอยู่เขาใหญ่
ครับผม
นะครับผมที่มองขึ้นไปแล้วเทือกเขาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
หมายถึงอะไรวะ
งงมากเลยก็คือทีมพวก
ได้ตั๋วแล้วก็เล่นเอาตังค์นะ
พวกทีมที่ได้ตั๋วแล้วเล่นเล่นเอาตังค์ได้เว้ยทัวร์ของเวียดนามอ่ะ
ใช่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 เออใช่
ทำไมของไทยไม่ได้อ่ะ
PUBG เวียดนาม Open มันให้ทีมมีตั๋วแล้วเล่นได้เล่นเพื่อเอาเงิน
แล้วทำไมของไทยไม่ได้อะ
ครับผม
กูไม่รู้
ก็นี่ไทยแลนด์นะ
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหม
อะไรวะกูงงวะไอ้เหี้ย
อัปเดตโอ้โหไปหาชา
โอ้โหย
อย่างอย่างอย่างนี้คนที่เข้ารอบไปแล้วโคตรเสียเปรียบเลย
เปอร์ เอไม่ถึง
ก็นี่ไทยแลนด์ดีดีไทยแลนด์นะ you know
แคทอีสปอร์ตเอสอีก
ไม่เข้าใจทำไมเวียดนามเล่นได้วะยูโน่
อยู่เนาะ
ดูเวียดนามมาดีดีไทยแลนด์เนี่ย
แล้วดักแมนเรสเจ็ดสี่สองไปก่อนครับ
นี่ดักแมน
กูควรเล่นเก็บ achievement ได้อะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจเว้ย
แล้วแมนโซนาสติลคิวอย่างไวบอกขอบคุณมากเพื่อนเป็ด
แต่เอาจริงๆก็ เขาก็ไม่น่ามาหวังว่าเราจะโทรนะสุดท้ายแล้วนักแข่งอ่ะต่อให้ได้สล็อตไปแล้วอ่ะยังไงแม่งก็เล่นเต็มที่อยู่ดี
โอ้ เล่นเต็มที่อยู่แล้วกูจะกู
อืมสปิริตนักกีฬา
เออมีสปิริตอยู่ดี
กูจะเอา achievement ได้ท่าน
ยังไงก็เล่นเต็มที่เพื่อเอาเงินรางวัลหรือเอาผลงานอยู่แล้ว
เพราะมันคือมันคือการแข่งขันนะเนาะ
ใช่มาการแข่งขันใช่
ใช่ใช่แต่แต่ถ้าใครไม่เข้าบ้าว่ากันอีกทีนึงหยอกหยอก ไม่เกี่ยวเอาพูดเล่นครับ
แล้วมันแบบขนาดเวียดนามเขาเอาให้สล็อตเดียวนะเว้ยเขายังให้ทีมได้โควต้ามาเล่นเลย
เขาให้เออเขาให้ทีมได้โควต้ามาเล่นสี่ทีมเลยเฮียโคตรดี
เออ
ก็เหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่า
หาฝั่งนี้หมดเลย
แล้วกลายเป็นทีมได้โควต้าแม่งก็ที่หนึ่งที่สองอะ
ซ้อมไปในตัวแล้ว achievement ด้วย
ที่หนึ่งที่สอง
เออ
จังหวะ
แต่ก็ไม่เป็นไรคนได้ที่สามก็เอาไปแดกอะไรเงี้ยสมมติ
เอาว่ะมิดมาแล้วว่ะ
แต่ว่าจ่าฝูงก็ลองจ่าฝูงเขาจะกินไก่กันคนละเกม
เข้าใจ
นั่นน่ะ สิ
Microphone muted.
ถามจริงๆมันมันได้เหรอวะนะ
Microphone activated. Microphone muted.
แหมเอาละครับตอนนี้ เอ็ม ไอ ที เอช พยายามจะดิ้นรนเลยครับ
ใช่ครับ ขยับขยื่นครับดักแมน
มีคนดูพิมพ์ว่าอยากให้หน้าใหม่มาเล่นบ้างครับ
ดักแมนกับจูริโอเกาะ
Microphone activated.
หน้าใหม่ในนี้ใครอ่ะไหนคุณบอกผมทีหน้าใหม่ในนี้มีกี่ทีมอ่ะ
ติดกันมา
ก็นี่อ่ะ H I K A R C นี่ไง
เอ ไอเค
แล้วก็ ทู บี อ่ะ หมดละ
หนึ่งสอง
หมดละเออ
สาม
มีแค่
หมดละ
ทีม
สองมีแค่สองสามทีม
สามทีมหมดละ
ตีน้อยเปลี่ยนเกมไหมอู้หูโดน
อย่าเรียกว่าเปิดโอกาสดีกว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยหน้าใหม่อ่ะสามทีม
จริง
ดูครับ
ส่วนมากการแข่งระยะยาวมันก็คือใน
มันก็ มันก็โปรลีกแหละเออมันก็เหมือนโปรลีกแก้ตัว
เออในลีกมันได้เปรียบอยู่แล้วอะ
โปรลีกแก้ตัวเออโปรลีกแก้ตัวจริงรายการนี้โปรลีกแก้ตัว
ลองเปลี่ยนเป็น Magic Day แล้วก็ทีมผมอีกสามทีมได้เลยน่าสนุกนะ
อะไรเนาะ
ได้อะผมจะได้เล่นสนุกบ้างไงผมนั่งดูผมเครียดนะ
อ๋อ นี่ไงนี่ไง เนี่ยโดนโดนวง
หลังตายที่
ตายวะ
ถ้างี้ก็ได้นะเอาจริงๆปล่อยปล่อยให้ผมไปคัดกันตั้งแต่รอบรอบแรกเลยก็ได้นะผมว่าคัดได้นะให้ผมคัดตั้งแต่รอบแรกผมขอเล่นผมมีโอกาสเล่นก็พอแล้ว
แบบว่าตายดีกว่าตรงนี้เหลือ
กูกลัวคัดไม่ได้ดิเฮียเขารอบแรก
โอ้ ไม่ได้ก็ไม่เล่นไงถ้ากูคัดเข้ากูขอเล่นไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่างน้อยเปิดโอกาสให้ผมหน่อยไม่ใช่แบบเชื่อกูไม่ได้เล่นเลยเฮียไม่ได้มีโอกาสเลย
เออ อ๋อเออ
อย่างเรียบร้
ไปคัดไปคัดนี่กลัวคัดไม่ได้ชิบหายเลยเฮีย
เออถ้าคัดไม่
เอาอี
อยจูโน่ยิงไม่น็อกแล้วเดินต่อดักแมนน็อกสี่ร้อยไปแล้วด้านบนดักแมน
ได้ก็ถือว่ากูอ่อนเอง เฮ้ย ดักแมนว่ะ
เฮ้ยดักแมน
กลับไปน็อกแบ็กโซนนัดไปท่านผู้ชมแล้วจูโน่ไปเก็บไปชนะเกมเบลมอสไปน็อกจูโน่ดักแมนไปเก็บตีน้อยครับ
โอ้จูจูน็อกได้ไงวะ โอ้จูจูไม่น่าน็อกเลยช็อตเนี้ย
เอาละครับดูท่านผู้ชมครับเบลมอสครับเหลือสองคนกับซิกแซก
จริง
และดักแมนเนี่ยโอ้โหโชว์ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินเลยครับ
แต่แต่แต่สิ่งใจไม่กล้าดันคลิปตรงไหนมาปิดว่ะ
โอ้แต่มันชุบไม่ได้แล้วว่ะดิ
มาแจม
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ชุบได้ชุบได้ปะ
ถ้าไอเบียร์มันดันไปปิดคนเดียวก็
เบลมอสบอกมาแจมก็มา
นี่ไง เบ
ไม่
ดิครับ
ลโม
ซิกแซกต้องช่วย
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
เบลเบลโมเหยียบไฟ
เพื่อนเว้ย
ดูดิฮะ
นี่รู้จักเปล่า
มันจะไม่ช่วยเพื่อนดิเพราะมันคิดว่าทางนี้มันไม่ได้แล้วเว้ยเอ้ยแต่ชุบได้ชุบได้เออ
โอ้แต่ ไม่ช่วยหรอก ได้ได้ชุบติดแล้วชุบติดแล้ว
รีเซ็ตจูโน่ขึ้น
ดักแมนดึงจูริ
ว่ามิดแชมป์
มาครับ
โอขึ้นมาได้ฮะ
ได้นะเนี่ย
ปิดได้อยู่เนี่ยเออ
จูโน่จะ first aid แล้วดูซิกแซกแล้วด้านบนเอสซีเบนเดี๋ยวมาดูกันฮะแล้วกำระเบิดจากจูโน่แล้วปล่อยระเบิดไปจากเอสซีเบนดักแมนหลบแฟดมา
มิดเหลือสองคนเว้ย คิดว่าไงก็เหลือสองคน ว่ามิดแชมป์ได้วะ
ดูครับท่านผู้ชมครับ
ดักแมนออนไฟ
ดักแมนพยายามปล่อย option ที่ได้มาจากชาร์เปอร์เมื่อสักครู่นี้แล้วพยายามจะได้ขวามาเขาเอาจุดตรงกลางมากกว่าการเก็บ kill หรือเปล่า
Microphone activated.
แกมายึดเนินต่ำตรงนี้แล้วดักแมนจูโน่ตัวติดกันมาผมบอกเลยนี่ได้เกิดมาด้วยสองพี่น้อง
Microphone activated.
โอ้โหเรียกว่าคานตามตูดกันมาตรงนี้
แล้วดักแมนได้ยินเสียงดักแมนรุ่นใหม่ของตาเคลลี่
โอ้โหคม คมสัตว์
เออว่าชอบแบบหัวเลยอ่ะ
โอ้แล้วจูริโอไปเก็บจากคนนี้ได้ตรงนี้แล้วดูด้านหลังนี่ครับ
นี่ไงสโมก
เอส ซี เบนมาโดน เอ็มไอ
นี่ไงดักแมนว่ะ
ที เอสปิด kill ไปดักแมนเดินเก็บ kill มาแล้วซิก
สอนหัวต่ออีก
แมนว่ะ
เป็นไงมิดแชมป์
อ๋อตาเป็ด
แมนว่ะ
เป็นไงคุณ
เออมีแชมป์จริง
มิด
มิด
มีแชมป์จริง
แชมป์ว่ะ
แชมป์ปะล่ะ
เออมีแชมป์จริง
ผมดูวงรู้อะวงนั้นอะมิดแชมป์
เอาว่ะ ของจริงว่ะ
เออจริงว่ะ
แต่คุณแบบอะไรนะฮะฮะคุณฮะ
ฮะฮะ
ฮะฮะ
คุณฮะ
ฮะพี่ตรงไหน
คุณฮะ
แล้วผมฮะพี่ตรงไหนเนี่ย
พอผมพูดว่าคุณฮะเลยฮะ
ฮะเออก็หาไงฮะ
ฮะ
ฮะ
แต่ผมบอกผมบอกแล้วมิดแชมป์
พี่เป็ดไม่ stream
อ๋อครับครับครับ
เป็ดไม่ stream ว่ะ